เรื่องต่อมาครับเรื่องของกรณีที่นายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับยื่นฟ้องผมในกรณีตรวจสอบกล้อง CCTV นะครับวันนี้ขอเรียนไปยังกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านก็อาจจะมีความเห็นแบบผู้ว่ารองผู้ว่าแต่บางกลุ่มบางก้อนก็ไม่ได้มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ วันนี้ผมขอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่านายธีรชนมโนมัยพิบูลเนี่ยนะครับกำลังสนใจอยากจะลงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจริงหรือไม่ เพราะสายข่าวรายงานมานะครับว่าท่านเข้าประชุมร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์หลายครั้งหลายหนนะฮะรับนโยบายมากมายหลากหลายแต่ถ้าหากนายธีรชนจะลงสมัครจริงนะครับวันนี้ท่านต้องมีภูมิอดทนสูงกว่านี้ตามวุฒิภาวะแล้วก็การที่จะเป็นนักการเมืองที่ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับท่านควรจะเอาผลงานมาโชว์ครับว่า สามสี่ ปีมานี้ท่านมีผลงานอะไรดีบ้างไม่ใช่มานั่งจิตตกอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับที่สำคัญผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์นายธีรชนเป็นการบุคคลแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเป็นการตรวจสอบการทำงานของกรุงเทพมหานครในเรื่องของกล้องวงจรปิดและก็ตีแผ่ให้สังคมโดยเฉพาะคนกรุงเทพได้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยในกรุงเทพมหานครเป็นฝ่ายค้านครับแม้ว่าโดยรวมของรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลแต่ในกรุงเทพมหานครพวกผมเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบงบประมาณสำคัญสำคัญให้กับพี่น้องในกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนการที่โดนนายธีรชนฟ้องผมไม่ตื่นเต้นครับเพราะว่าถือว่าได้ทำหน้าที่สสด้วยสสกทมแล้วก็เป็นรองประธานกรรมาธิการติดตามตรวจสอบ CCTV ของสภาผู้แทนราษฎรครับผมถือว่าผมได้ตอบแทนบุญคุณคนกรุงเทพมหานคร ที่กรุณาเลือกผมมาเป็นสสกทมนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือวันนี้ทำไมนายธีรชนจึงร้อนตัว แล้วก็ออกมายื่นฟ้องตน ทั้งๆที่นายธีรชนนั้นก็ไม่ได้ถูกพาดพิงอะไรในที่ประชุมกรรมาธิการ CCTV แม้แต่นิดเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับ การไปฟ้องร้องนั้นมีข่าวปรากฏตามสื่อมวลชนนะครับว่าท่านได้ให้ฝ่ายกฎหมายของกรุงเทพมหานครเตรียมยื่นจะฟ้องร้องท่านกรุณาเคารพ การปฏิบัติหน้าที่ของกรรมาธิการนะครับและกรรมาธิการก็ยังไม่ได้ชี้ว่าท่านทุจริตกทมทุจริตหรือไม่อย่างไรเพียงแค่ชี้ตามที่ท่านยอมรับว่ามีกล้องวงจรปิดที่เป็นกล้องหลอกหรือว่ากล้องดัมมี่จริงเท่านั้น นอกจากนี้ครับฝากไปยังผู้บริหารของกทมนะครับ ท่านกรุณาระวังด้วยนะครับคนเดียวอาจจะลากท่านไปฟ้องแล้วก็จะทำความผิดเพราะว่าเป็นมติของกรุงเทพมหานครหรือไม่อย่างไรผู้ว่ากทมรับทราบเรื่องนี้หรือไม่นะครับ ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินการนะครับคณะกรรมาธิการเมื่อวาน เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็ได้ส่งหนังสือไปถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับโดยให้ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรทำคำวินิจฉัยครับว่าการกระทำของนายธีรชน เป็นการปฏิขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา สิบห้า ตามพรบคำสั่งเรียกสมาชิกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นะครับ ซึ่งคำสั่งเรียกนี้ก็ออกโดยรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์แล้วครับ หลังจากนั้นก็มีการประกาศใช้ที่เราเรียกกันว่ากฎหมายติดดาบกมธเนี่ยนะครับ ซึ่งมีโทษถึงจำคุกนะครับ ถ้าท่านออกไปแถลงข่าวทั้งท่านที่กรรมาธิการยังคงทำงานอยู่ ก็ต้องตีความครับว่าเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมาธิการหรือไม่นะครับ เรื่องอยู่ที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับ